เพื่อนกูยังไม่พร้อมเลย เดี๋ยวขอกินรถไฟก่อน
อะไร
ดาว เฮ้
โอเค
ย
ไม่
มีตัวเล่น
ฮะ
EP 2อัปเดตใหม่โคตรสวยค่ะ
พี่ก็อย่าลืมกันขอ60,000 ไลค์นะครับ
หรือไม่ถึงคุณลืมก็ไม่เยอะ
เออว่ะ EP 2สำหรับรถไฟ
แล้วเมื่อกี้
เสียแล้วว่าเมื่อกี้ เอาไปกันไปกันไปกันไปช่วยคอยเอาไปกัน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 ไป fuck
วู้ฮู้
ไม่ได้อ่ะ
ต่อไปก็เป็นมังกือ
ต่อไปก็ไปเอามุกุส ยังอยู่ตรงนั้นอ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะออกมาตูดมังกรเห็นไหมมังกรขี้อะไรเป็นคนเห็นไหม
ข้าวพูดไม่ได้
กินข้าวอยู่อ่ะโทษทีเพื่อน เนี่ยแล้วเราก็ต้องเข้าไส้ของอมอัสแล้วอมอัสก็ดีขี้ออกมาเป็นมลน
หนูอยากพูด
<laughs> นี่ มีนายกว่า เอ็นชูคอยผมไม่ยินมันก็เนี่ยเบอร์กินเบอร์กินเบอร์กิน
อืม
เสียงนายไอเสียงกูนี่หว่า <laughs> จบเป็นไงบ้างคะสำหรับคลิปครับก็อย่าลืมกดไลค์หัวใจไว้กันด้วยนะเราไปกับท่อนที่บรินะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบายอย่าเพิ่ง
เอาจบแล้วอ่ะ
ตอนนี้จบที่นี่ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ และต่อไปนี้เราจะ ปิดคลิปด้วยดับเบิลทีบ๊ายบาย